ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ คืนหลอน ก่อนรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ เราอาจเคยได้ยินความเชื่อเรื่อง ท้าวเวสสุวรรณ ว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่พูดผีปีศาจทั้งหลาย หรืออาจเคยเห็นคุณย่าคุณยายนำลูกท้าวเวสสุวรรณ มาแขวนไว้เหนือเปเด็กอ่อน บ้างก็ว่า ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพแห่งความร่ำรวย จนอดสงสัยไม่ได้ว่า จริงๆแล้ว ท้าวเวสสุวรรณ คือใคร วันนี้เราไปหาคำตอบกัน ท้าวเวสสุวรรณหรือในภาษาพราหมณ์เรียกว่า ท้าวกุเวร ถ้าในพระพุทธศาสนาจะเรียก ท้าวไพศพ เป็นอธิบดีแห่งอสูร หรือเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งหลาย โดยท้าวเวสสุวรรณ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือ มีอสูร ลากศพ และพูดผีปีศาจเป็นบริวาร พร้อมถือว่าท่านเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล เรามักจะเห็นคนโบราณนำรูปท้าวเวสสุวรรณมาแขวนไว้บนเปเด็กอ่อน เนื่องมาจากความเชื่อที่ว่าท่านเป็นเจ้าแห่งอสูร จึงช่วยป้องกันพูดผีปีศาจไม่ให้มารบกวนเด็กเล็กได้นั่นเอง อีกทั้งยังนิยมทำผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณ จำหลักรูปท้าวเวสสุวรรณ ไว้ที่มีดหมอของสัปเหร่อเพื่อกำลับวิญญาณ หรือบางคนก็พกรูปของท่าน เพื่อป้องกันภัยจากวิญญาณอีกด้วย ตามตำนานทางพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่า ในอดีตชาติ ท้าวเวสสุวรรณ เคยเป็นพราหมณ์ เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย ด้วยความใจบุญจึงได้นำเงินทองไปบริจาคให้ผู้ยากไร้ และด้วยกุศลผลบุญที่ท้าวเวสสุวรรณ บำเพ็ญมานับหลายพันปี พระพรหม และพระอิศวร จึงให้พรแก่ ท้าวเวสสุวรรณ ให้เป็นอมตะ และเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ดังนั้นผู้คนจึงนิยมจำหลักรูปท้าวเวสสุวรรณ ไว้เคารพบูชาเพื่อความมั่งคั่ง อีกหนึ่งประการ ตรงตามความหมายของชื่อ ท้าวเวสสุวรรณ คือ คำว่า เวทแปลว่า พ่อค้า จึงหมายถึงพ่อค้าอันมีทรัพย์ ได้แก่ ทองคำ นอกจากนี้อีกหนึ่งตำนาน ในพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่าในชาติหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเดิมชื่อ กุเวนพราหมณ์ ได้ทำบุญกุศลมาก จนชาติต่อมา ได้เป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์ พระนามว่า พระเจ้าพิมพิสาร และทรงเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร จนบรรลุเป็นโสดาบัน และได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหาร ให้พระพุทธเจ้าได้เข้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม และการที่พระเจ้าพิมพิสาร ถวายทานบ่อยๆ จึงเป็นปัจจัยให้มีทิพยสมบัติมากมาย เมื่อได้เป็นเทวดาก็ทรงมีอำนาจมาก ขณะที่ตามตำนานของพราหมณ์ เชื่อกันว่า ท้าวเวสสุวรรณหรือ ท้าวกุเวน หรือ กุเปลัน เป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ แต่ไปนับถือท้าวมหาพรหมผู้เป็นเทวดา เพราะปรารถนาจะบำเพ็ญบารมี ทำให้ผิดใจกับพ่อ ซึ่งอยู่ในตระกูลยักษ์ โดยท้าวมหาพรหมทรงโปรดปราน ท้าวกุเวน จึงประทานบุษบกให้ เพื่อให้ล่องลอยไปไหนมาได้ตามใจปรารถนา ก่อนที่ทศกัณฐ์ จะไปแย่งบุษบกของท้าวกุเวนที่พระมหาพรหมประทานให้ไป และยึดกรุงลงกาที่ท้าวกุเวนปกครองอยู่มาได้สำเร็จ ท้าวมหาพรหมจึงสร้างนคร อลกาให้ท้าวกุเวนใหม่ ในคัมภีร์โบราณ กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ หรือ ท้าวกุเวน จะเห็นได้ว่าประวัติของท้าวเวสสุวรรณ ไม่ว่าจากตำนานใด ก็ล้วนแต่เป็นบทบาทของผู้ให้ ที่ไม่หวังผลตอบแทนทั้งสิ้น นับเป็นคุณธรรมที่น่ายึดตามมากทีเดียว ซึ่งวัดจุฬามณี สมุทรสงคราม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณและเรื่องวัตถุมงคล เป็นวัดใกล้ๆกรุงเทพที่สวยและอลังการมากจริงๆครับ จบแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ตำนานท้าวเวสสุวรรณ ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆหรือตำนานที่น่าสนใจ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ